สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัวแม่โบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเนื้อสวรรค์สูตรทำขาย สูตรนี้เนื้อนุ่มไม่เหนียวไม่แข็งกระด้าง รสชาติหวานเค็มกลมกล่อมกำลังดีค่ะ เหมาะสำหรับทำทานที่บ้านหรือว่าจะทำขายเป็นอาชีพก็ได้เช่นกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่โบคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ รับรองว่าเนื้อนุ่มอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเรามารับชมวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาคั่วเม็ดผักชีกันก่อนค่ะ เราจะใช้เม็ดผักชี สอง ช้อนโต๊ะ ตามด้วยยี่หร่า หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นเปิดไฟอ่อนค่ะ คั่วไปจนกระทั่งเม็ดผักชีแล้วก็ยี่หร่าเนี่ยส่งกลิ่นหอม ระวังอย่าให้ไหม้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขมได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำเม็ดผักชีแล้วก็ลูกยี่หร่าเนี่ยมาบดในครกนะคะ ใช้สากคลึงๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเราตำลงไปตรงๆเนี่ยเม็ดผักชีจะกระเด็นขึ้นมานะคะ บดแค่พอบุบๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเราจะมาสไลด์เนื้อค่ะ เราจะใช้เนื้อวัวส่วนสะโพกใช้ทั้งหมด หนึ่ง กิโลกรัม นำมาสไลด์เป็นแผ่นไม่ต้องบางมากนะคะ สไลด์ตามเส้นยาวของเนื้อค่ะ จะทำให้เนื้อไม่เหนียว ถ้าเราหั่นขวางเนี่ยเนื้อเหนียวแน่นอน ต่อมาเราจะมาปรุงเครื่องปรุงกันนะคะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายจะใช้สีขาวหรือสีธรรมชาติก็ได้ค่ะ ใช้ หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำปลาอย่างดี หนึ่ง ช้อนโต๊ะ โบใช้ยี่ห้อเมกาเชฟค่ะ จะไม่ค่อยเค็มนะคะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวภูเขาทอง ใช้ หนึ่ง ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันงา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้ำปรุงเนื้อสวรรค์ค่ะ จากนั้นเราก็นำน้ำปรุงที่ได้มาราดลงบนเนื้อสวรรค์นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อเลยค่ะ ถ้าเราทำขายเยอะๆ ทำเป็นจำนวนมาก เราสามารถใช้เครื่องทุ่นแรง เครื่องนวดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราทำทานเองที่บ้านเนี่ยก็ใช้มือนวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเครื่องปรุงจะซึมเข้าเนื้อนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทานเนื้อวัว เราสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูได้ค่ะ สำหรับสูตรนี้ ก็สามารถดัดแปลงได้ตามความชอบเลยนะคะ พอเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อวัวหมดแล้ว เราก็จะใส่ลูกผักชีแล้วก็ยี่หร่าบดลงไปค่ะ แล้วเราก็นวดผสมให้เข้ากันดีนะคะ ในขั้นตอนการนวดเนื้อเนี่ยก็สำคัญค่ะ ยิ่งเรานวดนานเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้เนื้อนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ พอเรานวดจนเครื่องปรุงซึมเข้าเนื้อวัวจนได้ที่แล้วก็ให้เราปิดแรปพลาสติกค่ะ แล้วก็นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนนะคะ พอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็นำเนื้อออกมาตากได้เลยค่ะ ความหนาของเนื้อเนี่ยก็สำคัญนะคะ ถ้าเราหั่นบางเกินไป จะทำให้เนื้อแข็งแล้วก็กระด้างได้ค่ะ เราจะหั่นไม่บางมากนะคะ จากนั้นก็นำเนื้อมาตากแดดค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าแดดจัดๆก็ประมาณชั่วโมงเดียวค่ะ พอเนื้อแห้งด้านหนึ่งแล้ว เราก็กลับด้าน ตากอีกด้านหนึ่งนะคะ พอพลิกกลับด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปตากต่อค่ะ ใช้เวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็แห้งแล้วนะคะ ลักษณะของเนื้อสวรรค์ที่ถูกต้องนะคะ จะไม่แห้งมากเกินไป จะแห้งแค่พอหมาดประมาณนี้ค่ะ เนื้อจะยังมีความนุ่มอยู่นะคะ ถ้าเราเอาลองมาพับดูเนี่ย เนื้อจะยังนุ่มอยู่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แสดงว่าใช้ได้แล้ว ถ้าเราตากต่อไปจนแห้งกรอบเนี่ย จะทำให้เนื้อแข็งกระด้างค่ะ มาถึงในขั้นตอนการทอด เราจะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอด แล้วเราก็ใส่เนื้อวัวลงไปในขณะที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ เคล็ดลับนี้สำคัญมากๆค่ะ ถ้าเราทอดตอนน้ำมันร้อนจัดเนี่ยจะทำให้เนื้อกรอบแล้วก็แข็งกระด้างนะคะ เราต้องใส่เนื้อลงไปเลยตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนค่ะ จากนั้นน้ำมันจะค่อยๆร้อนขึ้นมาเองแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ตะหลิวเนี่ยพลิกกลับด้านไปมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้เนื้อไหม้ก้นกระทะค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเนื้อเนี่ยมีสีแดงสดขึ้นแบบนี้ แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นมาพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสูตรเนื้อสวรรค์สูตรทำขายค่ะ จากนี้เราก็จะนำไปพักบนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันจนหายร้อนค่ะ แล้วค่อยจัดเสิร์ฟ หรือว่าเพื่อนๆจะทำขายก็แพ็คใส่ถุงใส่กล่องได้เลยนะคะ เนื้อสวรรค์สูตรนี้สามารถเก็บได้เป็นเดือนค่ะ สูตรนี้เราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือสารปรุงแต่งอาหารใดๆเลยนะคะ เป็นวิธีการทำแบบธรรมชาติ รสชาติเนี่ยหวานเค็มกลมกล่อมกำลังดีค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยมากๆ เก็บไว้นานก็ไม่แข็งกระด้างค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้โบให้แบบหมดเปลือกเลยค่ะ สอนละเอียดมากๆ ในส่วนของเนื้อวัวที่โบใช้ในสูตรนี้นะคะ โบจะใช้เนื้อวัว หนึ่ง กิโลกรัม พอทำเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัมค่ะ เพราะว่าน้ำหนักเนื้อเนี่ยจะแห้งแล้วก็เบาลงอีกนะคะ ถ้าใครจะทำขายเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปคำนวณต้นทุนกันดูค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ